วันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกครั้งดีใจนะครับ ก็ได้มาพบมาเจอกันจริงๆวันนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นครูแนนนี่วันหนึ่งแถมสองเลยเขาบอกยิ้มหนึ่งครั้งหน้าจะเป็นสีชมพู ยิ้มสองครั้งหน้าจะเป็นสีแดงเรื่อยๆแต่ได้ยิ้มทั้งวันนี้เป็นสีธัญญาเลยนะครับ มันก็เกินไปนะครับ จะได้เข้าสู่เรื่องแม่ได้ไหมเนี่ยฮะ คนพ่อคุณแม่อารมณ์ดีลูกจะอารมณ์ดีใครยิ้มไม่เป็นลูกบางคนหลอกล่อขนาดนี้ยังไม่ยิ้มเลยมือขึ้นครับถ้ายิ้มไม่เป็นให้พูดคำว่าสิบสี่ลูกสิบสี่จะยิ้มพอดีไม่เชื่อลองดูหนึ่งสองสามสิบสี่สอนคุณพ่อคุณแม่ด้วยพอนะครับไปสยามดิสคัฟเวอรี่เนาะของ N Concept เรารู้ดีกว่าพระสิบห้า น่ากลัวมากมีจดหมายอันนี้ไม่ใช่ร้านลาบนะลูก จะมาขอเพลงทำไมลูก ร้องเพลงแม่ อืมค่าน้ำนมเวอร์ชั่นใหม่ได้ไหมคะโอ้ คือเขาจะมีแม่เราเฝ้าโอไลเหกล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างกันเหไปจนไก่ อันนี้เขาร้องใหม่นะเด็กอนุบาลน่ารักมากไหนร้องเพลงแม่ที่ลูกข้าน้ำนมแม่เราเฝ้าอมโอเล แหว่งลูกน้อยตกเปตาเหลขาเป๋ไปจนตาย เป็นเกย์จะบอกแม่ดีไหม ไหนใครมีโทรศัพท์บ้างยกมือขึ้น โอ้ยากจนนะเด็กที่นี่เนาะ มันต้องมีอยู่แล้วล่ะลูกคุยให้เป็นประโยชน์นะลูกเนาะบางคนมีฟงมีแฟนลูกเอ้ยคุยโทรศัพท์คำเดียวก็รู้เรื่องอ่ะอาจารย์ไม่ชอบรู้เรื่องชาวบ้านนะครับแต่บังเอิญเดินผ่านไปได้ยินก็เลยหยุดฟังอยู่ หูเป็น ยู บี ซี ในโลกแห่งการเรียนรู้ <laughs> บางคนฮัลโหลแหละจ้าอืมอีลิตีอืมอย่าตัวกันเนี้ยอืมจ้าจุ๊บจุ๊บนะ บางคนหนักนั้นลูกคุยกับตัวเองได้ฮัลโหลตัวเองเหรอคิดถึงตัวเองจังเลย ตัวเองมาหาตัวเองหน่อยสิถ้าตัวเองไม่มาหาตัวเองตัวเองจะไปหาตัวเอง แค่จะหน้าตัวเองวางแกกดูคุยกับตัวเองได้ครับ นั้นพวกเราในกรุณามีความรักที่ถูกต้องอย่าเพิ่งมีความรักแบบอย่างนั้นเลยครับเพราะคนมีความรักมักจะเสียการทรงตัว สังเกตไหมครับคนมีความรักเวลานั่งคนเดียวนั่งตรงๆได้พออยู่ใกล้แฟนอะโชนะ เอียงทันทีทันใดเลย บางคนแชทไปหากันแล้วติดอะไรนะติดอ่างทั้งประเทศลูกอีมงอีเมลไปหากันไฮฟงไฮไฟทำไมเวลาคุยไปหากันจริงเหรอไม่เป็นไรอเดอเดอเดอะไรนะ อีอีอีโหโหนะ ห้าห้าบวกบวกบวกแป๊บแป๊บแป๊บมาแวว ภาษาไทยวิบัติหมดเลยลูก ไม่นี่ไม่เคยมีไม้มาลายมอม้าไม่เอกไม่มีเป็นวัวเป็นอะไรไม่รู้สายหน้า ไม่เคยนี่แต่เป็นวัวสายหน้าแล้วก็เคยงงมากเลยไม่รู้เข้าใจกันได้ยังไงลูก
กำลังท้อแท้กับชีวิต เรื่องราวของพี่หนู
จะไปงงทำไม นิสัยจริงๆเลย ต้นก็มีกี่ขาลูก สามขา เรามีมากกว่าพี่ต้นหนึ่งอย่างแล้วครับ
นี่คือพี่ต้นเขาขาขาดตั้งแต่สองขวบ
เห็นไหมครับ อย่าท้อแท้นะครับเวลาเจอปัญหาอะไรลูก
ไม่นานพ่อก็เสียชีวิต
ขาดขาขาดพ่อเห็นไหมครับ
พอเก้าขวบแม่ก็จากเราไปอีกคน
แม่ยังมาจากไปอีกครับ
ทุกวันนี้พี่เขาทำงานทุกอย่าง
ยังต้องทำงานหนักครับ ปีนต้นมะพร้าวก็ได้พระอาจารย์ยังปีนไม่เป็นเลยครับ
เก็บเงินทุกบาทก็เพื่ออนาคตของหนู
ดูยังต้องมาเก็บเลยลูก ถึงพี่ต้นเขาจะพิการถึงจะขาข้างเดียวแต่เขาก็เล่นฟุตบอลเก่งนะครับสังเกตถามอ่ะฟัง
ว่าใครที่เหนื่อยใครที่ลำบาก เพื่อเราตลอดเวลา ลูกที่รักทุกคนครับ หลับตาและมองไปสิ ว่าเมื่อเช้าก่อนที่เราจะมาเรียน พ่อแม่ท่านพูดอะไรกับเรา เราพูดอะไรกับท่าน หลายคนไม่เคยนึกลึกนะ หลายคนมักจะตั้งคำถามว่าพ่อแม่ไม่เคยรักหนูเลย พ่อแม่ไม่เคยสนใจหนูเลย มีอะไรก็ให้แต่พี่ มีอะไรก็ให้แต่น้องผมเกลียดพ่อผมเกลียดแม่ ลูกที่รักทุกคนครับ กับคำพูดที่ว่าพ่อแม่ไม่เคยรักหนูเลย พ่อแม่ไม่เคยสนใจหนูเลย ลองถามตัวเองนะลูกนะ ชีวิตเราที่นั่งตรงนี้ใครเป็นคนให้มา ถ้าเขาไม่รักเรา เขาจะยอมเหนื่อย ยอมหนัก อุ้มท้องเรามาเก้าเดือนเลย หนักก็วางไม่ได้เหนื่อยก็วางไม่ได้ ถามว่าถ้าเขาไม่รักเราอีกลูก เขาจะยอมเจ็บยอมปวด ในวันแรกที่คลอดเรามาเลย แม่บางคนรู้ว่าลูกตัวเองจะคลอดปกติไม่ได้ ยอมให้หมอเอามีดมากรีดท้องตัวเอง ยอมทนได้เพื่อเรา ลูกหลายคนเมื่อเติบโตขึ้นมาลูก ขอเงินพ่อขอเงินแม่ได้ทุกครั้ง แต่มีบางวัน คุณพ่อคุณแม่ หาให้เราไม่ทันใจ ลูกสาวบางคนลูกชายบางคน เอาปากที่แม่ให้มา ด่าท่าน ตะคอกใส่ท่านตวาดใส่ท่านด้วยคำหยาบคาย ลูกบางคน เอามือที่แม่ให้มา ไปขว้างปาสิ่งของใส่หน้าท่าน เอาเท้าที่แม่ให้มา ไปเตะทำลายข้อของใส่หน้าท่าน ลูกบางคนวิ่งกระทืบเท้าขึ้นไปบนบ้าน ปิดประตูประชดใส่หน้าพ่อหน้าแม่ดังปัง หลายครั้ง ที่คุณพ่อคุณแม่ แอบหันหน้าใส่ข้างฝา เพราะการกระทำของลูกบางคนเราจะมาสำลอกสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจเรา เราจะได้กลับไปกราบที่เท้าของท่าน กอดท่านบอกรักท่าน ส่วนลูกคนไหนในลูกไม่เคยทำผิดเลย เราจะได้มากราบขอบคุณท่านที่ท่านให้ชีวิตให้ลมหายใจ ทนเหนื่อยทนลำบากทำงานหนักเพื่อเรา